เฮี้ยนไม่เลิกวิญญาณหนุ่มเบญจเพสที่เคยมาขอข้าวกินเผาไม่ไหม้ หลังโรยแป้ง รอยเท้าโผล่เต็มบ้าน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังจากหนุ่มอ่างทองนะคะวัยเบญจเพสหรือวัย ยี่สิบห้า ปีนี้นะคะขี่จักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ แล้วก็มีผู้พบเห็นนะคะไปยืนร้องขอข้าวกินนะคะ ล่าสุดนะคะ หลังจากทำพิธีฌาปนกิจไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าไม่ไหม้นะคะ ทางญาติต้องให้เผาอีกรอบสองนะคะ ส่วนแม่นะคะนำลูก กลับบ้านนะคะ โรยแป้งตามความเชื่อปรากฏรอยเท้าโผล่เต็มบ้านเลยนะคะ โดยได้มีคลิปที่ทางญาติของนายสมศักดิ์สดงามนะคะอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะหรือแชมป์นะคะหนุ่มวัยเบญจเพสนะคะที่ ประสบอุบัติเหตุนะคะเสียชีวิตนะคะได้ถ่ายไว้ตอนเก็บกระดูกนะคะหลังจากที่ฌาปนกิจไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะที่เมรุวัดเขาบวชตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะ พบว่าการฌาปนกิจดังกล่าวนะคะ ไม่ไหม้ทั้งหมดนะคะ ยังมีบางส่วนเหลืออยู่นะคะซึ่งทางญาติได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ แล้วก็ให้สัปเหร่อนะคะ เผาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จึงไม่หมดนะคะเหลือเพียงเท่ากระดูกเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะบริเวณบ้านยังพบรอยเท้าจำนวนมากนะคะหลังจากนางมยุรีบูทองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแม่ของแชมป์นะคะโดยอุ้มรูปถ่ายของลูกชายนะคะขึ้นรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า สีส้มหมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่งองู เก้าศูนย์สามหนึ่ง กรุงเทพนะคะเดินทางกลับบ้านนะคะ ในวันที่ฌาปนกิจนะคะแล้วก็ได้โรยแป้ง รอบห้องภายในบ้านตามความเชื่อของคนโบราณนะคะก็พบรอยเท้า ให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะทางญาติจึงได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะ แล้วก็ แม่ของน้องแชมป์เชื่อว่าเป็นวิญญาณลูกชายได้กลับมาบ้านแล้วนะคะ ทางด้านอาจารย์สองเมืองพันรัตน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีอดีตพระปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนดนตรีไทยเล่าว่า ร่างของผู้เสียชีวิตที่ไม่ไหม้นั้นเกิดจากปัจจัยคือประการแรกฐานที่เผาไม่เพียงพอและอีกประการอาจเกิดจากอาคมที่มีการสักยันต์จึงทำให้เผาไม่ไหม้ ส่วนที่มีการโรยแป้งและพบว่ามีรอยเท้านั้น ตามความเชื่อของคนโบราณเชื่อว่าวิญญาณผู้เสียชีวิต ยังไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตเมื่อกลับมาบ้าน และเดินไปรอบๆบ้านก็จะปรากฏรอยเท้าให้เห็น สำหรับนายสมศักดิ์สดงามอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ หรือแชมป์นะคะ ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์เมื่อค่ำของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านพบเห็นวิญญาณนะคะ โดย น้องวัย สิบสี่ นะคะ ชื่อน้องแบงค์นะคะ เห็นคนยืนอยู่บริเวณข้างรั้วบ้านนะคะ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดสอง หมู่เจ็ด ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัด อ่างทองนะคะ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ แล้วก็น้องแบงค์ได้บอกกับย่าว่าน่าจะเป็นขโมยนะคะ ย่าจึงโทรตามญาติเพื่อให้เข้าไปจับนะคะ แต่ปรากฏว่าเห็นใบหน้า เปื้อนเลือดแล้วก็เศร้าหมองนะคะ ไม่มีขานะคะ บอกว่าหิวข้าวและก็มาขอข้าวกินนะคะ และก็มีคนจำได้ว่าเป็นนายแบงค์ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อช่วงหัวค่ำนะคะ จึงได้โทรบอกให้แฟนสาวมาเชิญวิญญาณไปที่บ้าน นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งบรรดาคอหวยนี่ ส่องเลขบ้านของคนที่พบ วิญญาณของ หนุ่มวัยเบญจเพสรายนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งสองแปด หมู่เจ็ดนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเลขทะเบียนบ้านของแม่ของคนเสียชีวิตนะคะ นั่นก็คือที่เขานั่งกลับบ้านนะคะ คือ เจ็ดกไก่งองูเก้าศูนย์สามหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ เลขอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ซึ่งเป็นวัยเบญจเพสนะคะ เลขดังกล่าวนี้เกลี้ยงแผงนะคะ ถึงจะเฮี้ยนแต่ว่าเกลี้ยงแผงนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะ เรื่องพวกนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ